ป้านำบ่
ตัวนี้นั่งก็ได้ เดี๋ยวนะ ไอ้ปุ่มมันเอง
ผมมีค่าค่าเสียเวลาให้เขาอยู่
นะ ไปเป็นคิว
ไปไหน
ครับอยากให้มันเด็กที่ตัวเอง
เฝ้าปั๊มอะไร นะ เฝ้าปั๊มอะไรปั๊มดูดน้ำนะ
โอ้เห็นว่าแกว่าเฝ้าปั๊มพอดี
ปั๊มดูดน้ำนะ
ปั๊มดูดน้ำ
หรือว่าปั๊มน้ำมัน มีหลายปั๊มนะ
ก็เนี่ยมันมันเหล็กเออ มันคือ แต่ต้องเอาเอ๊ะเดี๋ยวหนึ่ง ซึ่งเป็นต้องเอา
ยังสิมาว่าป๋าใหม่
นะ
ยังสิมาว่าป๋าใหม่
ไปโพสต์เบิ้งปุ่มมันขาวยังเงิน เอาแล้ว
เข้าแล้วถ้าต่างต่างธนาคารถึงจะ
ฮะ
อาทิตย์หนึ่งถ้าต่างเช็คต่างธนาคารจะอาทิตย์หนึ่ง
สองวัน
ถ้าเขากะไว้แบบอาทิตย์หนึ่ง เผื่อไง
พี่เองกดเนี่ย
ฮะ
เองกดเหรอวะ
เดี๋ยวมาไปกด ไหนมันจอบลอยไปทางโอ้ไปไหนด้านอยู่พูด
เอ้ย
โอ้มันคิวประเทศที่
หลับแล้ว
อืมหลับแล้วเหรอ
หลับแล้ว
ได้ยืดส่งยืดรูปเลย
น้องแม่
ไม่ได้เดินมันเถอะเจ้า
กดเบิ้งกดเบิ้ง เดี๋ยวไปที่โน่นท่า
กดคืออะไรเดี๋ยวนะ
อยากง่ายเขาดิ
พยายามมากดเงินไอ้
รู้
เฮียยังขีบ
สงสัย กลัวอย่างคนรู้รหัสเนาะ
เออ
อียาสงสัยกลัวคนรู้รหัสเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยหัวไปกับเล่นคือ
แม่กุมหัว
สงสัยป้องกันรหัสของตัวเองไว้นี่
อันกันนั้นเฮ้ย โอเค เฮ้ยเจ้าเป็นยังไง
เฮ้ย
จอบที่หลัง
เออ
เอ้า
เอาละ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  บ่เห็นดอกรหัสนั่น
ป้องกันรหัสใช่ไหมนี่
ป้องกันรหัส
ไอ้
เสียที่สุด
โอเคเดี๋ยว